สวัสดีครับช่างตุ้ย DIY ครับวันนี้มาส่งงานซ่อมลำโพงบลูทูธ1ตัวนะครับตัวนี้เป็นลำโพงรุ่น King Star นะครับตอนแรกลูกค้าแจ้งเข้ามานะครับว่าชาร์จแบตเตอรี่ไม่เข้านะครับผมก็ได้ทำการตรวจสอบนะเบื้องต้นพบว่ารูชาร์จมันหักไปนะครับรูชาร์จของเดิมเนี่ยก็จะเป็นแบบไมโคร USB เวลาที่เราเสียบกลับด้านบ้างนะครับหรือ ดันแรงไปบ้างอะไรเงี้ยรูชาร์จอาจจะหักได้ง่ายนะครับผมถอดออกมาดูแล้วนะครับไม่พบเศษซากของเก่าแล้วก็มีรอยเชื่อมบัดกรีดูเหมือนจะมีการพยายามซ่อมมาแล้วล่ะนะครับ ก็ตัวนี้ผมจะแนะนำว่าผมจะทำการเปลี่ยนให้เป็นแบบรูชาร์จเป็นแบบ Type C นะครับก็คือเจาะใส่รูชาร์จใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยถึงเราใส่ไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะดันแล้วหลุดได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ Type C เนี่ยเราสามารถเสียบสลับด้านได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้ สายชาร์จโทรศัพท์มือถือที่เป็น Type C อะไรพวกนี้ใช้ชาร์จได้นะครับก็ทำการดัดแปลงเปลี่ยนให้ไปเป็นแบบนี้นะครับแล้วอุดของเดิมไปนะครับทีนี้ก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับชาร์จเข้าไปก็จะมีไฟแดงขึ้นมาชาร์จเต็มไฟแดงก็จะตัดไปนะครับหัวชาร์จ Type C แบบนี้นะครับโอเคนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยววันนี้พร้อมส่งครับผมสวัสดีครับ